เอาละครับวันนี้นะฮะพบกับพี่สุนารีราชสีมาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องหนุ่มสวัสดีค่ะ
พี่นี่มันหอมจริงๆนะจริงๆพี่คือผมเดินเข้ามานี่ฟุ้งมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ สำคัญมากๆค่ะ
ทำไมฮะ
อ๋อคือจริงๆพี่พี่สุจะจะตั้งใจไว้เสมอว่าถึงแม้อายุจริงเราจะเยอะแล้วแต่ว่าเราจะต้องทำให้คนที่อยู่รอบข้างเรารู้สึกว่าเราเด็ก
อ่อนโยน
เออเด็กแล้วก็ตัวเราเองก็รู้สึกว่าตัวเราเด็กด้วย
อ่อนเยาว์อ่อนวัย เออ
เพราะว่ามันมันส่งผลจริงๆนะมันจะทำให้เราดูสดใสคือถ้านึกถึงเด็กเราจะต้องนึกถึงกลิ่นที่มันเป็นแบบแป้งๆดมไม่รู้จักเบื่อจริงๆแล้วพี่พี่สุเนี่ยใช้น้ำหอม Madame Fin เอ่อเขาเรียกว่ารุ่นคลาสสิกมาแต่เดิมแล้วนะคะทุกสีคือใช้มาตลอด แต่จนวันหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็ออกตัวนี้มาตัวโซเซ็กซี่ตัวเนี้ยค่ะที่น้องดิวอะค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ไอโซเซ็กซี่มันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่า
อยากจะเซ็กซี่เหมือนดิวอริสราว่างั้นเถอะ
ใช่มันมีความเป็นเด็ก
เออ
คือมันหอม
เออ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 
หอมแล้วก็มีความหวาน
อ๋อ
น้องหนุ่มพอฉีดปุ๊บคือได้กลิ่นหอมเลยนะอยากมันเหมือนน้ำ
ตายแล้ว
เหมือนลูกอมอ่ะ
อืมอืมอืม
กลิ่นเหมือนลูกอมจริงๆมันรู้สึก fresh พี่ลองวันนั้นพี่ฉีดแล้วไป
อืมอืมอ่าฮะ
immigration กับสามีแต่ว่าไปนั่งรอในรถก่อนแล้วก็ฉีดสามีเปิดรถเข้ามาปุ๊บพอได้กลิ่นแบบโซโซเซ็กซี่ก็ถามว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีเมียเด็กนะฉันเธอ smell อะไรกับ
ฉันอยากจะกลับบ้านเร็วๆเหลือเกิน
girl เอาอย่างนี้วันนี้พี่สุก็เลยอยากจะให้ ให้โปรพิเศษพิเศษกับทุกๆคนที่อยากกระชากวัยตัวเองนะโปรชุดนี้เขาเรียกว่าโปรถวายตัว
ครับ
แต่หยิบมือถือมาก่อนนะคะนะคะแล้วก็ add ไลน์ไว้ก่อนเลย แอดฟินห้าหรือกดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก โปรโมชั่นวันนี้นะคะน้ำหอมโซเซ็กซี่เซ็ต box set อันนี้นะคะหนึ่งกล่องมีสี่ชิ้นนะคะปกติราคาเกือบ สี่พัน นะคะแต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ถ้าโทรมาตอนนี้นะคะแถมฟรีน้ำหอม Madame fin สีดำหนึ่งขวดสีม่วงหนึ่งขวดแล้วก็น้ำหอมโลชั่นดอกไม้นะคะอีกสองหลอดด้วยกันเท่ากับซื้อหนึ่งแถมสี่ทั้งหมดนี่รวมได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะเกือบ แปดพัน ไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรีบโทรค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่า ไลน์ แอดมี at sign นะ แอดฟินห้า แอดฟินห้าค่ะคือต้องบอกว่านอกจากน้ำหอมโซเซ็กซี่ที่ท่านได้แล้วนะคะ body oil ตัวนี้ก็คือสามารถทาทั่วร่างเป็น body ทั้งหมดเลยทาผมก็ได้ด้วยส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็น oil สำหรับหยดตามชุดชั้นใน
อืมอืม
ชุดชั้นในของเราค่ะหยดตรงไหนก็ได้
ครับ
นะคะแล้วก็มีโลชั่นอีกนี่นะคะโลชั่นนี่ก็หอมมากเป็นโลชั่นโซเซ็กซี่กลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลยค่ะทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นเป็นเซ็ตปกติเกือบ สี่พัน นะคะแต่วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทเท่านั้นนะคะแถมน้ำหอม Madame fin สีดำหนึ่งขวดสีม่วงหนึ่งขวดแล้วก็โลชั่นอีกสองหลอดด้วยกันใหญ่ๆนะคะทั้งหมดเนี่ยรับไปเลยแปดชิ้นด้วยกัน
อืม ครับ
ซื้อหนึ่งแถมสี่นะคะ ในกล่องนึงก็มีอีกสี่ชิ้นรวมทั้งหมดแปดชิ้นด้วยกันนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะโทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หรือว่า ไลน์ แอด แอดฟินห้าค่ะ แอดฟินห้าค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ